โอ้ ครับพี่น้องมันตำเรียบร้อยครับตำบักม่วงป่าเด้อพี่น้องครับ มามาพี่น้องมาแซ่บๆมันครับ อืม อืม สวัสดีครับเป็นแต่แดนไฟตื่นหอดสู้คุณสุขคนครับมาครับพี่น้องมาหาบักสมแก่แดดครับบักม่วงป่าครับพี่น้องพี่ครับโอ้โห ม่วงป่าครับ มามาพี่น้องมา
เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดกินน่ะปุ้ย
ตำแล้วครับทุบสากทุบในเห็นฝุ่งด้งด้งด้งออกพี่น้อง อันนี้ครับเสียน้ำเกลืออย่างน้อยเด้อพี่น้องครับ อ่าเกลือลงไปพี่น้องเอ้ย
ใส่ ต้องล้างน้ำเกลือมันจั่งบ่คัน
แม่นผมม่วงป่าครับหากินยากได้ซูมือพี่น้องเอ้ย แทบจะบ่มีแล้วครับซูมือนี่
อันนี้เราซื้อเอา
นี่พี่น้องม่วงป่า
มันมีอยู่ต้นแต่เฉพาะเนาะมันอยู่สูงเขาเจ้าก็
อยู่สูง พอดีมาวาดไปหน้าไปพอ
แต่ว่า ซุมื้อนี้เพิ่นตัดถิ้มหมด
แม่นหายากแล้วพี่น้อง
นี่หน่วยส่ำนี้กำลังพอดีกินจ้ะ
ด้วยสุดยอดเลยพี่น้องหากินยากเลยม่วงป่าหอม
นี่พอดีกินเลยนี่
ห่วยห่วยครับมอง ควร
บ้านบ้านเราเลยวางไว้ใส่เตียงไว้โลด
นี่ละ มาครับพี่น้องแช่น้ำเกลือเรียบร้อยครับพร้อมตำมะพริกเรียบร้อยพี่พี่น้อง
ขวนก็บ่ออก
บ่นี่ละมาทุบจะข้าวกันพี่น้องเอ้ย ทุบในฟงออก ทวนอืม อ่ะใส่โคกเลยพี่น้อง
ติดตากรรมการ
อืมมาเด้อพี่น้องครับตำม่วงป่าครับ
โอ้ยน้ำลายแตกเลยปุ้ย
หอมกลุ่มเลยพี่น้อง
ยาว
อืม เอาถูกพ่อไปเปียนี่แหละมาครับปรุงครับ ชูรส ลงไป
น้ำตาลจะใส่หรือเปล่า
ตำใส่กันแล้ว ปลาแดกครับ ที่สีปลาแดกหน่อยครับปลาครับ ว้า พี่น้องครับ ซอยหอมครับลงไป
หอมแดง
หอมแดงฮะยั่วใส่กันครับบาดเลย อืม อืมลายแตกครับพี่น้อง หอมครับหมวกปลา
ครับ เสียบผัด
อืม โอ้ลายแตก
พอเทไปปุ๊
จิ้มได้ไหม
ชิมนะ
จิ้มครับ อู้พี่น้องครับ นี่น้ำตักเอาน้ำน้ำ
ชิมกัน
มาพี่น้องมา อืม อืม เฮ้ย แบบ
ไล่ติ
อือ มาครับเรียบร้อยครับตำม่วงปลาครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้องกันเลย
น้ำตาลอยู่ก้นครก
มา มาครับพี่น้องมันตำเรียบร้อยครับตำบักม่วงป่าเด้อพี่น้องครับ มามาพี่น้องมาแซ่บๆมันครับเปียน้ำ อือ น้ำลายแตกพี่น้องเลย มามาครับมาแซ่บๆกันครับ ตำ พ่อบูบูไปเลยพี่น้องสากทุบเอาเลย เปียน้ำ มาพี่น้องมา บังสนุกครับ อืม อืม ว้าว ให้ดังเฮียนเลยพี่น้อง โอ้โห จัง แซ่บครับ อืม เออ ถ่องอะไรกันจุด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 พี่น้อง มองปลาหาอยากเลยพี่น้อง อะไรนั่นครับ เครื่องปรุงวัตถุดิบ ซอยหอมหอมแดงครับ อือหือ สดน้ำครับ อืม นี่พี่น้องน้ำหยอดสดๆๆๆด้วย โอ้พริกก็บ่ต้องเอาขวนออกครับ อื้อหือ ตาบอดลงมือนะครับ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หืม อื้อหือ ส่วนน้ำนะครับ ตักเอาน้ำพอครับ ทุบพอเปียๆมันจะเหลือโบแกนมัน น้ำตำมันสิซึมซับเข้าในเนื้อ บักม่วงครับ อื้อหือ เครื่องปรุงครับ <coughs> เครื่องในมาขอนอยู่ในโบครับจะไปทุบแหลกได้พี่น้องเสียดายของ <coughs> โอ้ บองปลาแดกกระแซบได้พี่น้อง หาตัวมา บองในบงม่วงป่า เฮ้ย อื้อหือ โคนพริก หอมครับ อืม โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บครับตำมะม่วงป่าพี่น้องเอ้ย หากินยากเด้อพี่น้องครับ <coughs> ซุมื้อนี้สิบ่ค่อยยั่งหรอกครับต้นมะม่วงป่า หอมหินๆครับ อาจารย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามติดชมครับนี่พาพี่พี่น้องครับกินผสมแก้แดดครับตำมะม่วงป่าครับพี่น้องทุบแบบเป๊ะๆครับบื้อ คักแน่พี่น้อง ฮะคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขสวัสดีครับ จิ้วจิ้วบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ